สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับรายการหม่าม๊าพาไปมูเตลู วันนี้ยังไงคะ
ก็วันนี้ก็คืองานนวราตรีไงปกติเราก็จะจัดกันที่ไหนคะคุณแม่
ปกติเราจะจัดกันที่งานวัดแขกที่วัดแขกเนาะเราก็จะมีซุ้มอยู่นะคะเรื่องเราก็จัดมาประมาณโอ้ก็
ค่ะ อืม ปีหลายปีหลายปีคือจำไม่ได้แต่ว่าเราก็จะจัดที่วัดแขกตลอด
<laughs> เออ จำไม่ได้
ถ้าใครที่ติดตามเพจเราก็จะเห็นเนาะแล้ว
ด้วยสถานการณ์โควิด
อ่าใช่ ด้วยสถานการณ์โควิด
อ่า อ่าเราก็เลยปีที่แล้วไม่ได้จัดเพราะว่าเขาไม่มีเขางดปีนี้ก็งดอีกนะคะเราเราก็เลยแบบว่าจัดที่บ้านเลย
ใช่ ถูกต้อง ใช่ เราก็ต้องมาจัดกันที่บ้านนะคะ
นะ
เพราะว่าบ้านเราก็ถือว่าเป็นหิ้งที่ใหญ่มากแล้วก็
อ่า ใหญ่มากอุ้ย
ถามว่าเราก็รู้สึกดีด้วย เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องยกองค์ออกไปแบบ
ใช่
เสียหายหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทียกไปก็มีการเสียหายเกิดขึ้น
เออบางทียกไปกันยกเคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายมันก็เสียหายอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ ปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นออกแบบชมพูหวานสไตล์ยุโรปสไตล์แบบว่างานแต่ง
อ่า อ่า อ่า
ปีนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นธีมอะไรคะคุณแม่
เป็นธีมอ่าสไตล์ เออ
Sea of the Autumn หรอ ไม่ได้ก็จะเป็นสไตล์ autumn นะคะ
อ่า
ก็จะเป็นสีออกแนวแบบน้ำตาล สีส้ม
อืม อืม
สีเหลือง
ใช
สี่ออกแบบโทนโทนแบบใบไม้แบบที่ปลิดปลิวอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะคะ
เออ แต่จริงๆถ้าจะพูดออกออกสำเนียงหน่อยก็ออดึม
autumn
อ่า
แล้วมาดูกันว่าตอนนี้ก็กำลังรื้ออยู่นะคะ นี่เป็นเนี่ยที่รื้อออกมาจากข้างบนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเนี่ยเขาก็จะรื้อลงมานะคะ
อืม
แล้วก็ติดอันเนี้ยรอบเนี้ย
ตอนนี้มาติดใหม่
รอบที่แล้วอะคือเขาไม่ได้ติดที่เป็นเขาเรียกว่ากาวโฟมให้เรานะคะ
โฟมกาวโฟม
มันก็เลยหลุดลงมา
อืม
มันหลุดลงมาบ่อยมาก ปีที่แล้วดอกไม้ทั้งหมดตรงนี้ทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยเยอะมากนะคะ
อืม
เป็นร้อยนะเนี่ย
ก็เป็นแบบหลายๆนานาพันธุ์เนาะ
นี่นี่นี่ทุกคนมานี่เร็ว
ดอกไม้นานาพันธุ์
นี่เดี๋ยวให้ดูธีมของปีนี้คร่าวๆคร่าวๆนะ อันนี้เป็นตัวอย่างดอกๆเฉยๆนะ ยังไม่ได้มาครบ
สีตัวอย่างสี
ตัวอย่างสีนะคะ นี่นี่นะคะก็จะเป็นธีมของปีนี้นะคะ ก็จะเป็นสีออกสไตล์แบบนี้นะเห็นไหมจะเป็นสีออกสไตล์แบบส้มนะคะเหลืองทองอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า นี่ไง เออ อ่าอ่า
น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจะต่างจากปีที่แล้วมาก
อืม
ดูของปีที่แล้วดิ ปีที่แล้วจะเป็นสีแบบชมพ
ก็จะคนละแนวูสีนะคะ
ก็จะคนละแนวสีกันนะคะ นี่เลยโอเค
อืม
เดี๋ยวเรามาดูตอนที่กำลังขั้นตอนการทำกันต่อเลยนะคะ
โอเคค่ะ
ไปดูเลย โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วคือแต่ยังพิธียังไม่เสร็จ
ยังไม่เริ่ม
อ้าวยังไม่เริ่ม
เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งนะคะของวันนวราตรีแล้ว
อ้าวไม่ได้ใส่นาฬิกา อืมใช่
นะคะ ตื่นเต้นเนอะพอพอแบบหิ้งมา เพลงมา feel มา
อ่ามันก็เลยเป็น feel
มันเลยรู้สึกแบบว่าเหมือนเข้าถึงแบบ
เออเออใช่เพราะว่าองค์มาแล้ว
เริ่มรู้สึก ใช่นะคะ
นะคะอืม
นี่ก็ด้านหลังก็จะเป็นสิ่งที่เราจัดแจงกันไปทั้งหมดนะคะ ด้านนี้เราก็วันนี้ทำการเอ่อนุ่งผ้าใหม่นะคะสำหรับองค์พ่อคเนศสีแดงของเรานะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นองค์ที่คนเนี่ยบูชากับเรา แล้วก็ฝากทำพิเข้าพิธีนวราตรีด้วยค่ะ
แล้วก็มะพร้าวนะคะปกติถ้าเกิดออกซุ้มที่วัดแขกมะพร้าวก็คืออย่างน้อยๆต้องมีห้าร้อยลูกถึงพันลูกแต่ว่าวันนี้เราก็จัดที่บ้านเราก็ไม่ต้องใช้เยอะมากนะคะก็ประมาณนี้นะ
ใช่ ใช่ ค่ะกับพิธีนวราตรีปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด
เย้
เย้ อบอุ่นนะคะ
อ่า
ปีนี้ก็จัดกันที่บ้านเนาะคุณแม่แล้วก็เป็นไงบ้างความรู้สึกปีนี้
อืมใช่ ก็รู้สึกดีนะเพราะว่าจัดในบ้านเราด้วยมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้รับพลังแบบเต็มที่แล้วเราไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง
อืม เราไม่ต้องขนองค์
ไม่ต้องขนองค์ที่สำคัญไม่ต้องขนองค์
เพราะว่าเรากลัวที่สุดเลยเวลาไปไปจัดข้างนอกอ่ะ
ใช่
คือว่ากลัวองค์อ่ะเสียหายแตกหัก
ใช่มันต้องเคลื่อนย้าย
ปีนี้ก็จัดกันที่บ้านถือว่าเป็นการจัดนวราตรีที่เล็กๆแต่อบอุ่น
อบอุ่นแล้วก็แต่ว่ามันก็ยังเหนื่อยเหมือนเหมือนกับไปจัดข้างนอกเหมือนกัน
นี่ว่าเหนื่อยพอๆกันเลย
เออเหนื่อยแล้วเรารับถวายด้วยไงมันก็เลยเหนื่อยนะคะรับถวายให้กับคนหลายๆคนที่เป็นลูกเพจบ้านเรา
ใช่ใช่ใช่รับถวาย ใช่ นวราตรีปีนี้ก็ขอให้ทุกคนปังๆนะคะ
อ่า
เหมือนที่เรากำลังจะปังในปีนี้
ใช่เพราะว่ารู้สึกได้เลยว่าตอนที่อาราตีแล้วขอพรตอนที่แรกเลยอ่ะรู้สึกได้เลยว่าแบบขนลุกมากแล้วเรารับรู้ได้เลยว่า
อืม
แม่ลงมาตรงนี้นะคะ
ใช่
รับพลังได้เลยขนหัวลุกตลอดเวลาเลยจริงๆ
ขนหัวลุกมาก แล้วจะบอกว่าตอนที่ทุบมะพร้าวฝนตกปล่อยๆ
โอ เหมือนแบบท่านลงมาพรมน้ำมนต์น่ะ
คือฝนตกแบบปล่อยนี่ตอนนี้ยังตกปล่อยๆอยู่เลยนะตกแบบ
ใช่ยังพรมน้ำมนต์ไม่หยุด
ตกไม่ได้แบบว่าหนักอ่ะ
แล้วเดี๋ยวคอยดูนะ พอปิดคลิปปุ๊บฝนหยุดเราขอเราก็จะขออวยพรให้กับทุกๆคนนะคะ
อ่า
ที่เป็นลูกศิษย์ของบ้านเนรมิตเนรมิตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกเพจบ้านเนรมิตนะคะ แล้วก็ทุกๆคนทั้งทีมงานด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่ร่วมถวายกับเราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรวยปังร่ำรวยยิ่งขึ้นนะคะ รวยไปด้วยกันนะคะ ส่วนเราเนี่ยเราคิดว่าปีนี้ยังไงเราพันล้านแน่นอนนะคะจากที่เรารวยแล้วร้อยล้านเราขอพันล้านนะคะ
ใช่ ค่ะ
โอเค ไม่ได้โม้นะ
อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้
อย่าหาว่าอย่างนี้นะพันล้านนะคะ
โอเคค่ะยังไงก็ขอให้ลูกเพจทุกคนปังๆนะคะแล้วก็เจอกันงานหน้าก็คือดีปาวลีเนาะ
อ่าใช่ใช่ฝากด้วยดิปาวลีนะคะ
นะคะและยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะคะถ้าใครที่สนใจสักลายมือหรือตะกรุดลายมือนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ inbox เข้ามาถามสอบถามคิวได้เลยนะคะ
ใช่โอเคค่ะ
โอเควันนี้เราสองคนก็ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ